วันที่ 27 สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจกองทัพ Smart Soldier Strong Army โพสต์ข้อความระบุว่าขออนุญาตแสดงความขอบพระคุณและระลึกถึงคุณงามความดีของท่านประยุทธ์ จันทร์โอชาศรัทธาไม่มีวันตายขอบพระคุณลุงตู่อีกครั้งที่ยับยั้งการเข่นฆ่าปี 57 ระงับเหตุไทยฆ่าไทยใช่เรื่องเท็จได้สำเร็จตามสมควรกระบวนการปี 58 เกิดวินาศกรรมกลางกรุง ลุงผดุงแผ่นดินรักถิ่นฐานประคองความเชื่อมั่นปณิธานรักษาบ้านรักษาเมืองให้ฟื้นฟูปี 59 ร่มฉัตรผลัดแผ่นดินนวมินทร์สวรรคตไทยหดหู่ยามแผ่นดินเปราะบางต่างอาดูได้ลุงตู่ดูแลไม่แพ้ภัยปี 60 ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระราชพิธีจนจบอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติเจ้าเหนือเจ้าของชาวไทยด้วยหัวใจของลุงตู่ผู้ภักดีปี 61 ปลดล็อกธงแดง IKO ผลงานโชว์ความองอาจราชสีห์ระดมสรรพกำลังทุกวิธีช่วยชีวี 13 หมูป่าถ้ำนางนอนปี 62 พระราชพิธีบรมราชาภิเษกเพชรน้ำเอกเถลิงกษัตริย์ประภัสสรมีลุงตู่อยู่รักษาป้องนาครพระราชพิธีกำธรสง่างามปี 63 ประเทศไทยสุดวิกฤตโรคระบาดโควิดไปทุกถ้ำลุงตู่หมอพยาบาลประสานความสู้มงยามยื้อยุดสุดกำลังปี 64 โควิดวิกฤตหนักโรคทะลักกระจายไปเหมือนไร้หวังสาธารณสุขลุงตู่ทุกหมู่ยังยืนยับยั้งจนโลกาวันทาไทยปี 65 ฟื้นฟูสัมพันธ์ไทยซาอุจนบรรลุมิตรภาพอาบสมัยประชุมเอเปกเป็นเจ้าภาพกำซาบใจตราตรึงในความละเมียดเกียรติแผ่นดินปี 66 ล้อเรือรางที่สร้างไว้ได้เปิดใช้คมนาคมสมทวินการบินไทยจากระหกตกเมคินก็โผบินสยายปีกได้อีกคราทั้งหมดนี้คือคร่าวๆใน 9 ปีโดยเรามีลุงตู่อยู่รักษาสารพัดความเลิศล้ำที่นำมาโดยลุงตู่จันทร์โอชาเป็นนายกและวันนี้ตำแหน่งแห่งผู้นำที่ลุงทำเพื่อแผ่นดินต้องสิ้นศกแต่ตำนานแห่งคนดีไม่มีสะทกยังเต็มอกเต็มตาประชาชนกราบขอบพระคุณลุงตู่ที่ดูแลแผ่นดินแม่สารทิศสำฤทธิ์ผล 9 ปีที่ลุงตู่ผดุงคนเพียรอดทนอดกลั้นต่อพักพานต่อจากนี้ขอให้ลุงได้พักผ่อนเที่ยวสัญจรเกษมสุขทุกสถานศรัทธาในตัวลุงเมื่อวันวานยังเบ่งบานท่วนทั่วในหัวใจ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ